ตีได้วะตีไม่ได้นะฮะ ถ้าโยนนี่ได้ปะ เออ เอาแล้วครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า MC-CoolPixel นะครับผมหลายๆคนก็เชื่อไว้ว่าแม่งต้องอ่านตามนะ เพราะว่าแม่งเก่งอังกฤษกันนะฮะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คนแม่งเก่งโคตรเยอะครับผมเชื่อว่าคนที่เด็กกว่าผมเนี่ยนะฮะหลายๆคนเนี่ยแม่งเก่งอังกฤษโคตรๆนะฮะโคตรพ่อโคตรแม่เลยฮะสำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะนะครับแล้วก็ผมอ่านอะไรผิดก็มาสอนด้วยนะครับ บางคนแม่งสอนผมถูกก็ไม่เป็นไรครับบางคนแม่งสอนกูผิดไง <laughs> ผมก็เกินตีนกินแอปเปิลทองแอปเปิลทอง enchant โชว์เลยนะฮะก็วันนี้มาอยู่กับ skin อะไรก็ไม่รู้นะครับผมเอาตัว Rivth28 เข้ามานะฮะซึ่งไม่เป็นตัวของใครก็ไม่รู้ ต้นไม้โลกสามารถมาขอพรได้ที่ท่านเทพนะครับท่านเทพอ๋อท่านเทพคนนี้ครับโอ้เซ็กซี่เรเด้ ดีครับพี่ลินพอดีครับพี่ลิน <laughs> คุณสลามครับผมหน้าตาหล่อเหลาเฉียวเนาะโอเคก็อันนี้คือกล่องสุ่มจากพี่เทพนะฮะ Two World สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เปิดเลยครับ จะได้อะไรฮะเฮ้ยรู้สึกเหมือนมีแคทด้วยนะรู้สึก ใช่แคทป่าวะ ได้แอปเปิลทองโอ้โหได้คอนมาฮะไอเทมนี้สามารถแลกไอเทมเติมเงินได้ใช่หรอโหเช็ดเค โอ้โห สุดยอดรับได้ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมสุดยอดฮะต้นไม้เทพมีอะไรอีกปะไม่น่ามี ตีคูพิกเซลนะครับผมหลายๆคนก็เชื่อไว้ว่าแม่งต้องอ่านตามนะเพราะว่าแม่งเก่งอังกฤษกันนะฮะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คนแม่งโคตรเยอะครับผมเชื่อว่าคนที่เด็กกว่าผมเนี่ยนะฮะหลายๆคนเนี่ยแม่งเก่งอังกฤษโคตรๆนะฮะโคตรพ่อโคตรแม่เลยฮะสำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะนะครับแล้วก็ผมอ่านอะไรผิดก็มาสอนด้วยนะครับบางคนแม่งสอนผมถูกก็ไม่เป็นไรครับบางคนแม่งสอนกูผิดไง <laughs> ผมก็เกินตีนกินแอปเปิลทองแอปเปิลทอง enchant โชว์เลยนะฮะก็วันนี้มาอยู่กับ skin อะไรก็ไม่รู้นะครับผมเอาตัว Rivth28 เข้ามานะฮะซึ่งไม่เป็นตัวของใครก็ไม่รู้ ต้นไม้โลกสามารถมาขอพรได้ที่ท่านเทพนะครับท่านเทพอ๋อท่านเทพคนนี้ครับโอ้เซ็กซี่เรเด้ ดีครับพี่ลินพอดีครับพี่ลิน <laughs> คุณสลามครับผมหน้าตาหล่อเหลาเฉียวเนาะโอเคก็อันนี้คือกล่องสุ่มจากพี่เทพนะฮะ Two World สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เปิดเลยครับ จะได้อะไรฮะเฮ้ยรู้สึกเหมือนมีแคทด้วยนะรู้สึก ใช่แคทป่าวะ ได้แอปเปิลทองโอ้โหได้คอนมาฮะไอเทมนี้สามารถแลกไอเทมเติมเงินได้ใช่หรอโหเช็ดเค โอ้โห สุดยอดรับได้ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมสุดยอดฮะต้นไม้เทพมีอะไรอีกปะไม่น่ามี <laughs> เอาเลยครับลืมบอกไปให้ผมเซิร์ฟเวอร์นี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.8 นะครับเป็นแนว Survival นะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคไอเทม skip ครับผมมันคือไม่ทำอะไรฮะ5 point ไอเทมนี้สามารถใช้แลกไอเทม quest ได้ทันทีครับผมอ๋อเป็น point เลยครับ point อันเนี้ยฮะ quest pickaxe มือใหม่ให้ผมก็นำถ่านนะฮะผสมกับเหล็กก็จะได้ ไมคอไมออมานะฮะ Golden Eater ต้องใช้ทอง 12 อันโอ้ต้องทำอย่างนี้ 2 รอบนะครับก็ใช้ประมาณ 28 กับ 12 อันนะฮะใช้ถ่าน 28 อันจะทำดีไหมเอ่ยมันดีป่าวะเดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ เพิ่มความเร็วในการวิ่ง 10% นะผม ไอเทมชิ้นนี้ไม่มีวันพังแน่นอน ว้าเจ๋งว่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ Quest DB Pickaxe ฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้ออกแนวยากนิดนึงนะครับผม ต้องใช้5 point ด้วย อ๋อ คือแบบว่าสำหรับคนที่ไม่อยากทำ quest นะฮะ ก็เติมเงินแล้วก็นำมาแลกอันนี้ได้เลยครับ ขายเป็นเงินในเกมได้ 4,000 บาท อ๋อ อย่างนี้นี่เองไม่แฮ่สุดยอดครับผม โอเคก็สำหรับคนที่รวยฮะขี้เกียจทำ quest ด้วยนะครับผม แต่ผมแนะนำนะ คุณเติมเงินมาเนี่ยคุณไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะฮะ ไม่ต้องมานั่งทำ quest นะ ประมาณนี้นะ เติมเงินมาแทนที่เราจะไปซื้อของ quest นะครับผมมาทำ quest ทำไม เอ้ย ไม่ได้ซื้อของ quest ไอ้บ้า ไม้นี่อะไรวะ โอ้ ไปไม่เป็นเลยเนี่ย เล่นเองขำเอง ไม่ได้เล่นเองหรอก ตั้งใจอะไม่ใช่ตั้งใจดิ ไม่ได้ตั้งใจโง่เองนะฮะ หรือ แปดนี่ไม่ใช่อ้อ เราก็เป็นตัวปลอมใช่ไหมเนี่ย โอเคช่างมันเถอะนะครับ คลิกกับผมแจกของฟรีฮะ เอาอาหารก่อน3 2 อันไม่ได้เหรอ เอาดาบครับผม ดาบ1อันพอฮะ เฮ้ย เอานี่ดีกว่า เดี๋ยว part นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสร้างบ้านสักนิดหนึ่งเนาะ โอเค นี่แน่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่เลยครับ เยี่ยม ได้ coal con มานะฮะ เวลาเราเติมเงินเนี่ย แทนที่เราจะนำมาซื้อพวกของ cash นะฮะ บางคนแม่งเอามาทำ quest เพื่ออะไรวะ ทำ quest นี่มันใช้ความขยันนะฮะคุณผู้ชมนะครับ อะไรวะ Arabian Sword โอ้โห ใช้เยอะเลยเนี่ย5 point 200 บาท <laughs> ทำเองคุ้มกว่าไหมเนี่ยฮะ ไอ้บ้า อัปเกรดไอเทมครับผม EXP ฟรีฮะ ที่ lapis ก็มีให้ ได้อะไรครับผม sharpness ฮะ อุ้ย damage 11เลยเหรอ เจ๋งว่ะ โอเคฮะ คงทนอยู่ใช่ไหม เอ้ย คงทนต้อง unbreaking นี่ครับ fortune โอ้โห ทำไมได้ fortune มาวะเนี่ย ลิทเพจไปทำอะไรวะ แบ็คลิสนะครับผม ซ่อมไอเทมฟรีครับ ก็เราไม่มีไอเทมที่พังเลยนะเฮ้ย เรารวยเราหล่อ เฮ้ย เดี๋ยว enchant นี่ก่อน ลืม enchant เลยฮะ โดด เอาไม่เจ็บ ใส่ไปครับ Fire Protection Unbreaking ไม่อ่านครับ ไม่อ่านครับ ใส่ไปฮะ ใส่อย่างเดียว ใส่ไม่ยั้งอ่ะ โอเค ก็ได้ Protect 5x5 มานะครับผม ซึ่งใน part ผมจะไปสร้างบ้านโดยไม่บอกพิกัดนะผมนะ ก็ไปเดินหากันเอาเองแล้วกันเนาะ บ้านยิ่งเล็กๆอยู่ เดี๋ยวโดนโดของอะไรงี้นะฮะ quest miner ครับผม นำ coal กับ Going Nugget เนี่ยมาผสมกัน จะได้ Copper Ore นะฮะ ประมาณนี้ก็มาดู quest กันได้ครับผมนะฮะ quest รวม quest ฮะ ซึ่งรวม quest ไม่มีอยู่1 quest ไอ้บ้า <laughs> งงเลยนะฮะ อันนี้ก็ lava bucket quest นี้มันก็น่าทำอยู่นะ โอ้ทำดีมากหมวกสำหรับนักขุดเหมืองนะครับผม อุ้ยใช้เยอะพอสมควรเลยเนี่ย พอวะเดี๋ยว ไม่น่าพอผมได้ทั้งหมด90อันนะฮะ เฮ้ยไม่พอไม่พอครับผมไม่90อันไม่พอต้องมีเพิ่มกว่านี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินสำรวจ spawn อีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันแล้วครับผม shop ร้านขายของและรับซื้อนะฮะ อันนี้ซื้อ protect และขาย item ครับผมนะฮะซื้อแลกคลิก โอ้โหราคา400บาทไอ้บ้าโคตรแพง แล้วไหนรับซื้อผมรับซื้ออยู่ไหนฮะรับซื้อน่าจะเป็นชั้น2นะฮะอ๋อนี่ไงซื้อ protect และขาย item อยู่ด้านชั้นบนนะฮะอยู่ด้านชั้นบนด้วยนะ <laughs> โอเค อันนี้ขาย item ที่ drop จาก monster นะครับผมซึ่งโอ้โหไอ้บ้า โอ้ยอ๋อคือราคามันจะหักลงมาครึ่งหนึ่งนะครับเช่นเหล็กเนี่ยนะครับเขาขายอยู่ที่400นะครับเฮ้ยเขาให้ราคาที่เราจะซื้อเนี่ย400แต่ว่าถ้าเกิดเราจะนำมาขายเนี่ยนะครับเขาจะรับอยู่ที่200นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะ อ้าว เฮ้ยได้คูคอนเหรอครับผมโอ้โหสุดยอดดีใจเย่เย่งอทางออกอยู่ไหนวะ หาทางออกไม่เจอโอเคเจอแล้วฮะแหม อันนี้คือ gate ก็คือประตู warp นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินสำรวจ spawn นิดนึงแล้วกันนะครับว่ามีอะไรให้เราเข้าไปอีกหรือเปล่านะ Ender Chest โอเคไม่มีอะไรครับผมตอนนี้ผมอยากเข้าไปร้าน ไอ shop มากเลย Tool Shop นะฮะอันนี้ร้าน donate นี่ไงเจอแล้วนี่ item เติมอาจจะมีน้อยเพราะเซิร์ฟเพิ่งเปิด อนาคตแน่นอนนะครับผมดาบเติมครับอุ้ยยา ชีชา banana split นะฮะสุดยอด คูคอนนะผมโอ้โห โอ้โห Excalibur สุดยอดครับผมมีอะไรอีกฮะ ดาบอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกอ่ะไม่อ่านเกราะเติมนะครับเกราะราชามังกรครับผมนะฮะเลือดเพิ่ม10ดวงครับผมสุดยอดฮะกางเกงราชามังกร รองเท้าราชามังกรครับผมแล้วหมวกอ่ะไม่มีเหรอ อื่นครับแลก Ultimate Con ฮะ ไอเทมนี้สามารถแลกไอเทมในตำนานได้เฮ้ยจริงอ่ะ เฮ้ยเราลองแลกไว้ดูดีกว่าครับ เอามาแล้ว10อันนะผมเนี่ยโอเค แล้วตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม อันนี้ฮะ มี M134 minigun นะผมนะฮะก็เวลาถือเนี่ยทำให้เราเดินช้านะครับ อ๋อนี่ไงไอเทม rare โอ้ยราคาโคตรแพง อีบ้าเอ้ยแพงเกินปะเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวฮะเราจนอันนี้ปืนอะไรวะ M107 Thunder โอ้แต่ก็ใช้เยอะพอสมควรนะฮะ AWP Asimov ทีนี้พอได้พอได้ นี่ราคาไม่แรงมาก Red Line อันนี้แล้วกันนะฮะ หนึ่งอันโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อชุดเกราะนะครับผมพานี้นี่ก็จะมา PVP หรือมาสร้างบ้านปะเนี่ยไอ้บ้า เฮ้ย diamond โอ้โหนึกว่ามี Ultimate Con นึกว่ามี เดี๋ยวนี่กูขาดทุนเหรอเนี่ยโอ้ยไอ้บ้าขาดทุนโอ้ my goodness เฮ้ยเกราะเติมครับผมนะฮะก็แลกมาก่อนครับ นี่เกราะราชามังกรนะครับ เรียบร้อยไม่มีอุปกรณ์ทำฟาร์มอย่างงี้เหรอ ถ้ามีจะได้นี่เลยนะฮะ ทิ้งทิ้งทิ้งใส่ใส่ใส่ นะครับดาบเติมครับผมนะฮะซื้อมาดีไหมเฮ้ยอะไรวะยาอะไรอะ ยาพิษร้ายแรง ยาพิษเหรอ อันนี้บวกเลือด30มันบวกเยอะไปฮะ บวกเยอะไปจิมจิม ซื้อดีกว่า2 อัน เนี่ยถูกดีครับผมบวกเลือดตั้ง30ฮะถ้าเกิดใส่ไปนี่เลือดเยอะเลยนะฮะนี่ก็ไม่ได้เยอะเวอร์หรอกเนาะ ทิ้งครับผมนะทิ้งมาเลยนะครับโอเคแล้วก็มียาพิษนะผมนะฮะมันร้องไงวะลืม เอาดาบ Excalibur มาด้วยครับผมแล้วก็ยาพิษฮะ ยาพิษ แล้วก็มี AWP Red Line ด้วยสุดยอดเยี่ยมพันนี้ก็มาช้อปปิ้งกันนะฮะ เดี๋ยวสัก10 อันอีอุ้ยเต็มตัวเลยเว้ย เต็มตัวเลยเว้ยโคตรเยอะนะฮะยาพิษเรานะครับเอาไว้แกล้งคนไม่ใช่ได้หรอกนะ เฮ้ยมันโยนใน spawn ได้ปะวะ ไม่น่าจะได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดโยนใส่ตัวเราเนี่ยน่าจะเละเลยแหละนะครับ ว้าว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  ว้าวเลยครับผมสุดยอดฮะนี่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 ดาบนี้ทิ้งไปนะครับเอามาแค่นี้พอ แจ๋งเฮ้ยไม่ใช่แจ๋ง แจ๋วเลยครับผมโอเคไปสร้างบ้านกันดีกว่าฮะไปกันเลยอุ้ยโดดสูงด้วยนะสุดยอดขอกินแอปเปิลทอง enchant ก่อนนะฮะจะได้แบบว่าหล่อรวยนะครับหล่อรวยนะฮะหล่อรวยแล้วก็ไอ้นั่นใหญ่นะฮะก็คือแบบว่าบ้านใหญ่อะไรงี้นะอย่าคิดผิดนะฮะอย่าคิดลึกนะครับเข้า gate ไปเลยครับผมเยี่ยมอ้าว สนามต่อสู้ปิดปรับปรุงอยู่หรอโอ้โหอะไรวะอุตส่าห์ซื้อของ PVP มาอะไรเนี่ยสร้างบ้านฮะ ไปล่า monster หาเงินดีกว่าครับผมนะฮะจะได้ซื้อแร่ลองทำ quest ดูครับผมนะฮะ <laughs> นี่จะสร้างบ้านหรืออะไรกันแน่จะสร้างบ้านหรืออะไรกันแน่เฮ้ออะไรกันแน่ เดี๋ยวเราจะไม่เก็บไอ้ธนูกากๆนี้นะฮะโอ้ยให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จ ผมจะลองปืนขนาด เท่าไหร่วะ พูดไม่ถูก sniper นี่มันขนาดเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะตีได้วะตีไม่ได้นะฮะ ถ้าโยนนี่ได้ปะ เดี๋ยว ตายเลยอ่ะโอ้ my goodness <laughs> โอ้ my goodness โอ้โห ตายเบย PVP ปิดอยู่นี่รู้สึกนะครับผมโอ้โหอะไรวะ แม่งไม่ได้เรื่องเอฟถือดาบดิไปก่อนไม่ใช่ดาบดิถือยาพิษไว้ โยนใส่ได้วะ ไม่ได้อะโถเอ้ย เอาปืนนี้มาฮะโอเคไป warp ต่อฮะไอ้นี่บ้านเลยวะ โอ้ยบ้านดีกว่าบ้านเขาบอกให้ผมรับ TP ฮะได้เลยวัยรุ่นจะไปรับ TP แล้วครับโอเคเรียบร้อยนะฮะโอ้โห มันสอนผมรับ TPA เหรอบ้าผมนี่เล่นมาเป็นร้อยเซิร์ฟแล้วนะประสบการณ์การเล่นของผมเนี่ยหลายเซิร์ฟมากๆเลยนะแต่ว่าการโปรโมทก็ยังโง่เหมือนเดิมเลยพี่ริวเป็นเกย์หรือเปล่าครับผมเป็นนะคะทุยเป็นตุ๊ดไอ้บ้าเอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เป็นทั้งนั้นเลยนะลูกเลิกนะ บอกตัวทีนะเกย์มากเลยนะมึงโอ๊ย ใครทำเรา creeper แม่นบอ creeper แม่นบอได้เงินแล้วนี่หว่า โอ้โหเดี๋ยว ฆ่า monster ได้เงินโคตรเยอะเลยนะเนี่ยได้70กว่าบาทฮะ ฆ่าได้3ตัวนี่ก็โอ้โหเหล็กอันนึงแล้วนะ หาเงินสบายเลยเนี่ยหุยฆ่า creeper ได้เงินเยอะมากฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราโดดสูงไม่พอวะนี่ไงนี่ไงเอ้ยโหได้70ไอ้บ้าโคตรเยอะ โอ้โหอย่างนี้หาเงินสบายเลยฮะเดี๋ยวเราก็ไปช้อปปิ้งซื้อเหล็กกันทำ quest ดีกว่าฮะ โอ้เป็นอะไรที่โคตรเกรียนนะโอเค มันมีถ่านขายเพราะว่าถ่านผมไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่านะฮะแต่เราขอทำการตีพวกนี้ครั้งนึงก่อนนะโอเคเจอกันครับผมยังไม่ได้ลองปืนเลย คุณว่าผมโดดข้ามได้ปะถ้าเกิดผมโดดข้ามไปนู่นได้ให้พิมพ์ เลข1ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดผมโดดข้ามไม่ได้พิมพ์เลข2ครับ คุณคิดว่าได้หรือไม่ได้ฮะ เอ้ยเอางี้ดีกว่าพิมพ์ว่าโดดได้หรือโดดไม่ได้ดีกว่าโอเคแต่ว่าให้คอมเมนต์ก่อนนะคอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์เลยคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ยังอีกยังจะดูต่ออีกโอ้โหคนเราแม่งอย่างเงี้ยช่างแม่งโดด อุ้ยผ่านถือว่าผ่านนะ เฮ้ยถือว่าผ่านอยู่นะเอ้ยผ่านโอ้โหเมื่อกี้ใครคอมเมนต์ว่าไม่ผ่านก็คุณพลาดแล้วฮะนะครับผมโอเคหรือบางคนบอกอาจจะกูกำลังจะคอมเมนต์เหรอนะฮะ โอเคไม่เป็นไรผมนะถือว่าเป็นการเล่นขำนะฮะโอเคนะครับเหมือนเดิมครับผมใครอยากจะถามอะไรนะพิมพ์แฮชแท็กคำว่า Rivth28 นะครับอย่างนี้นะฮะนี่นะครับแล้วก็ no legend 28นะฮะไอ้บ้า ไม่มีคน legend 28ก็ไม่ตอบด้วยนะเว้ยโอเคนะฮะ เอาละครับผมคำถามจากน้องโฟน GNM หรือว่า GMN ไม่รู้นะครับก็ถามมาว่าแฟนพี่สวยไหมครับผมก็แฟนพี่นี่นะก็สำหรับพี่นี่ถือว่าสวยเลยแหละนะครับผมถ้าเกิดกูบอกคนอื่นสวยกูก็โดนเลยครับผม <laughs> ได้ประมาณนี้เนาะโอเคแล้วก็มีคำถามจากใครว่าเดี๋ยวขอดูชื่อแป๊บหนึ่ง นายกาบินทีวีเนี่ยครับผมถามผมว่าพี่ริวหมอยขึ้นยังครับผมยังไม่ขึ้นเลยฮะมีแต่ป่าดงดิบเลย <laughs> นะฮะแม่งถามแบบว่า มึงเมาหรือไงเนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ถามกันเข้ามาได้ผมนะใจแฮชแท็กก็ดีนะครับผมแฮชแท็กนี้ผมจะอ่านโดยเฉพาะเลยนะครับแต่หลายคนเนี่ยถามว่าพ่อแม่พี่อายุเท่าไหร่โอ้โหถามจากพ่อแม่เลยเนี่ยจะเอาไปทำอะไรฮะเอาไปทำสกู๊ปอะครับผมไอ้บ้า ไอ้นีโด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 ฮะ เฮ้ยโดดเข้าไปเอาของครับผม เอาไปละเอาไหมเอาไหมฮะเอาไหม เอาไหมฮะเอาไหมฮะโอเคดาบนี้ก็ไม่มีวันพังนะฮะ มาช่วยแล้วฮะมาช่วยแล้วครับผมคุณผู้ชมฮะ แต่ไหนเฮ้ยอุ้ยของดีของดีมากมาย ของดีทานเอาไปทำ quest ได้ นี่เอาไปทำ quest ได้เนี่ย stone ไม่เอาครับผมดาบกากไม่เอาฮะ มันมี looting นี่หว่านี้แต่เราไม่เอาครับผมอันนี้มี looting ป่ะอันนี้ก็มี looting ครับผมถือว่าโหดเลยนะฮะโอเคมีของนี้ด้วยเหรอวะสุดยอด สุดยอด กล่องนี้ก็ไม่ drop แล้วนะครับผมโอเคไม่เป็นไรฮะเราถือว่าเราไม่ว่ากันเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาของไปขายกันนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันที่ร้านขายของเลยฮะโอเคไปเลยไอ้คุณผู้ชมมีของตรงนี้อีกด้วยครับผมมี emerald ครับผมแล้วก็มีหมวกฮะ มีหินด้วยเว้ยหินเอามาไม่รู้ว่าเขาแจกหินหรือเปล่านะฮะโอเคเฮ้ยใน map นี้มันมีแจกของแน่ๆเลยครับคุณผู้ชมมันไม่ได้แจกของเหมือนเป็นกล่อง drop อะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องหาดูอีกครับผมมันต้องมีอีกแน่ๆเลยนะ วัดเดส creeper วัดเดพวกเราต้องหากล่องอีกครับผมโอ้โหมีกล่องอีกก็ไม่บอกแม่ของดีเลยนะฮะใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยม อันนี้ก็เป็นจุดที่เราเกิดฮะ แต่ผมขอหากล่องก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีกล่องอีกหรือเปล่านะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเล่นก็คอยดูเอาแล้วกันนะครับว่าแอดมินเนี่ยเขาจะเอากล่องเอ้ยเอาของใส่กล่องอีกหรือเปล่านะถ้าเกิดใส่เนี่ยก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับโอเคสุดยอดไปแล้วฮะเดี๋ยวเจอกันครับผม เอ้ยผมเจอกล่องแล้วฮะคุณผู้ชมนี่ฮะ เอามันกล่องเดิมนี่หว่า โอ้ย fail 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 จริงบอกผมคือองครักษ์พิทักษ์ไข่จะบ้าเหรอครับผมเฮ้ยมีกล่องตรงนี้ฮะ เดี๋ยวกล่องนี้เราต้องเก็บได้แน่ๆฮะแต่ว่าเราต้องขุดเนียนๆเดี๋ยวทำให้ดูครับเฮ้ยแม่งไม่โดนปะเอ้ยเฮ้ยไม่โดน เอ้ยได้แล้ว ไม่ได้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  เราต้องขุดตรงกลางครับผมต้องขุดตรงกลางฮะ อะไรวะเนี่ย orange wood อะไรวะเนี่ย what the fuck เอาขุดได้เหรออ๋อเราเป็น game mode อยู่เอาแล้วผมแล้วก็เอา quest ไปส่งไม่ใช่เอา quest ไปส่งนี่เราเอาของไปขายก่อนครับผมโอเคอ้าวเขตสร้างบ้าน PVP ได้เหรอครับผมเดี๋ยวคุณเจอฮะขายแร่ไหมแร่ยังไม่ขายครับผมผมจะมาขายเนื้อนี่ฮะ พวกเศษเนื้อต่างๆครับ ขายไงวะ เอ้ยเราไม่มีอันนี้ด้วยเราต้องคลิกอย่างนี้ครับ เช่นเราจะขายอะไรวะเนื้อซอมบี้ ซึ่งขายไปแล้ว285ได้ไปแล้วครับผมแล้วก็อันนี้ไม่รับเหรอไม่รับก็โยนทิ้งนี่ครับ ทิ้งไม่ได้อีก รับอะไรอีก อันนี้ก็ไม่รับอันนี้รับฮะ ขายไป320อันนี้รับก็ขายไป ขายไปได้เงินมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เฮ้ยกระดูกมีอีกนี่หว่ากระดูกมีก็ขายไปฮะ leather ไม่รับเอ้ยลืมไปโยนทิ้งไม่ได้โอ้ขี้ลืมในขนาดนี้ไหมเนี่ย เอ้ยมันโยนได้นี่หว่าต้องโยนอย่างนี้ฮะ นี่โยนอย่างนี้ครับผม ลูกธนูนี่ก็โยนแม่งเลยโอเคเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันดีกว่าครับผมโอเคไปกันเลยฮะ ตอนนี้ผมก็มีเงินทั้งหมด 2,978 นะครับเรายกเลิกการทำ quest ให้ผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันครับผมโอเคไปกันเลยครับผมเย่เราจะลองยิงดูครับผมลองเอานี่ตีฮะ เอาตีไม่ได้เหรอในบอกตีได้ไงไอ้บ้าโอเคเราเดินออกมาด้านนอกครับผมแล้วใครตีแล้วนะผมจะตีคืนนะฮะ100 เท่า1,000 เท่าเลยเดี๋ยวผมขอไปหาทำเลการสร้างบ้านมาเหมาะก่อนนะฮะเหมาะเจาะเหมาะเจาะโอเคไปเลยฮะ เฮ้ยคนนั้นมันยิงผมครับผมคุณผู้ชมฮะ มันยิงผมครับยิงผมเหรอยิงผมเหรอฮะ คุณยิงผมเหรอ คุณยิงผมเหรอครับโอ้ย ไม่โดนไม่โดนมาดีดีมาดีดีมาดีดีเอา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 ดี เอาเดี๋ยวมันมาแล้วมาแล้วระเบิดเตรียมระเบิดไว้เตรียมระเบิดไว้ไม่ โอ้ยกูเนี่ยเดี๋ยว ST player ตายไปดิ ST player นะฮะคุณผู้ชมเป็นไงฮะคุณเจคุงครับผมคุณเจคุงตัวนะฮะไปดีกว่า ถูกสังหารโดย Rivth28 เอ้ยเดี๋ยวอยากยิงคนแล้วเนี่ยไอ้บ้าโอเคเดี๋ยวผมไม่แน่ผมอาจจะสร้างบ้านไว้ตรงนี้นะครับ มันมีพื้นที่ใครปะวะไม่น่ามีงั้นเดี๋ยวผมจัดเลยฮะโอเคเอ้ยมันมีบ้านคนอื่นอีกนี่ว่าแต่ผมขอหาทำเลการสร้างบ้านก่อนนะฮะ เอ้ยมันมาแล้วเว้ยเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยไม่โดนละ ไม่โดนละเราจะพยายามยิงไอเจไอ ST Slayer นะครับ กระสุนหมดเดี๋ยวก่อน ST Slayer เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาละเอาละเอ้ยไม่โดนปะ เออเอาเดี๋ยวโดนไอ้นี่แทนเออ ST Slayer เหรอ ST ไม่โดน ST ST ตายไปดีเออบวกกันที่ไหน Survival เดี๋ยวครับโอเคเอาละ ST Slayer แม่งมาตอนนี้ผมถอดเกาะออกนะผมมีแค่นี้นะครับผู้ชมฮะ เอาไปอย่านะอย่านะพุทธคุงอย่านะพุทธคุงนะครับพุทธคุงตัวนะครับ ST ST เหรอเอ้ยไม่นี่ ST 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 เอาปะล่ะ ST ST เอาไหมฮะ ST ครับคุณ ST ครับผม ST ไปไหนวะ ST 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 อุ้ยจะตายหรือเปล่าไม่ตายนะฮะเราจะแกล้ง ST ให้ผมเนี่ย เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาไหมล่ะฮะเอาไหมล่ะฮะ เอาเหรอทำเพื่อนเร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 าครับผมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เอาใช่เอาวะล่ะเอาวะล่ะวิ่งมาวิ่งหนีกันครับเดี๋ยวผมขอจัดการเองฮะ ST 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 เอาไง ST ST เอาไง ST เอาไง ST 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 เอาไงครับเอาไงฮะ ST เดี๋ยวก่อนนะครับผมจะแก้ ST ให้ดูครับผมวิธีการแก้ไม่ยากครับผมคุณผู้ชมฮะนี่เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงมานี่ฮะ โอ้โหอะไร ST แพ้แล้วอ่ะโอ้โหอะไรวะ โอเคแล้วก็ไปวางพื้นที่สร้างบ้านนะฮะโอเค ราคาผมได้ให้50ทู เอาดิราคาผมได้ผมให้50ทูนี่ใส่แค่หัวนี้นะฮะเลอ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 ะใครฆ่าผมได้บ้างครับผมนะฮะ อะไรอะไรจะไฟวะล่ะไฟวะล่ะเฮ้ยมันตีแล้วเนี่ยว่ะเริ่มตีแล้วเนี่ยว่ะเฮ้ยเฮ้ยหลบได้หลบได้โอเค เฮ้ย เจคุงเจคุงจะไฟครับผมเจคุงฮะเจคุงนี่ตายไปแล้วฮะ <laughs> ครับผมได้50ทูไอ้นั่น ST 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 Slayer มันตายกันเป็นว่าเล่นเลยเนี่ยโอเคไปสร้างบ้านดีกว่าครับผมโอเคไปกันฮะเดี๋ยวผมขอพาเจ้ากระต่ายน้อยไปด้วยครับมานี่เลยลูกพ่อโอเคปะ มานี่ลูกแต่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  เอาหาเราไม่เจอเอ้ยริวไปไหนวะโอเคไปฮะเราจะพาลูกชายสุดหล่อของเราไปด้วยนะครับโอเคไปกันเลยลูกเนี่ยครับคนที่อยากจะตามมาอยู่กับผมก็ตามมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างหมู่บ้านไว้นะหมู่บ้านหนึ่งเดี๋ยวขอไปหาที่ก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันฮะเฮ้ยเจอทำเลแล้วคุณผู้ชมโอ้โหลูกเรานี่โอ้โหน่ารักน่าชังจริงๆเลยนะครับถ้าเกิดผมเอาลูกผมลงบนหญ้านะครับลูกผมก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ลูกกูตายไปแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะโอ้โหลูก กินแม่งเลยช้ำใจมากครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันตรงนี้นะฮะโอเคจัดเลยครับ ขอวาง protect ครับ protect อุ้ยเดี๋ยว protect เราต้องวางให้มันดูดีครับผมนะฮะ นี่ขุดออกครับผมแล้วก็นี่ฮะ ผมทำ protect ให้มันดูดีก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาต game mode 1นะฮะ เอาละครับนี่ก็คือร้านของผมนะไม่ใช่ <laughs> ร้านนี่ครับผมอันนี้ก็คือ protect ของเรานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบ้านกันนะฮะเริ่มโดยการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนเลยครับผมโอเค let's do it ไอ้ดีผมต้องขอเก็บของก่อนสักแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคแล้วก็เสก Ender Chest มาฮะ แล้วก็เก็บของไว้ก่อนเลยครับนี่เก็บเลยฮะ มีอะไรมาเก็บให้หมดนะครับผม ใน part นี้เราก็จะสร้างบ้านให้ดูกันนะฮะเดี๋ยวหลายคนก็บอกโหพี่มึงสร้างบ้านโคตรไวเลยอย่างงู้นอย่างงี้นะฮะก็มันจำเป็นนะเราต้องสร้างบ้านไวๆนะครับเก็บของมีค่าไปฮะ อะไรมีค่าอีกอันนี้ไม่เอาฮะ อันนี้เสกได้ไม่เอา EXP เก็บไป อันนี้เสกได้ไม่เอาโอเค <laughs> ไปสร้างบ้านครับผม จุดแรกก็คือผมจะเคลียร์ตรงนี้ก่อนฮะนี่ตรงนี้ ทำให้มันเป็นหญ้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับอันหนึ่ง ชึบผมก็ใช้ World Edit แบบโง่ๆครับ ไม่ยากฮะใช้แบบโง่ๆโง่เง่าต่อตุ่นนะครับผมแบบว่าลืมไปหมดแล้วว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างครับผมนะฮะผมเชื่อว่าเด็กในนี้ต้องใช้เป็นนะครับแต่ผมลืมไปแล้วนะก็ใช้แบบโง่ๆนะครับผมไม่ต้องแบบพี่มาช่วยผมสร้างเซิร์ฟหน่อยนะผมไม่มีเวลาหรอกนะฮะแล้วยิ่งผมโง่ๆด้วยประเด็น <laughs> นะครับแล้วก็จำนี่ได้เดี๋ยวนะ smooth e baby face foam แล้วจะกดหยุดอัดทำไมวะ ขอ smooth ครับ smooth โอเค smooth ยังไงวะ smooth 1เอ้ย smooth 2โอ้ช่างแม่งแล้ว <laughs> ผมจะเริ่มสร้างบ้านแต่ตรงนี้นะผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ speed คลิปแล้วก็เราไปดูกันนะผมนะฮะผมจะใส่เพลงอะไรไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ตอนนั้นเนาะโอเคสร้างเลยฮะ ผมว่า protect ของผมเนี่ยต้องใช้หลายอันนะฮะเดี๋ยวขอวาง protect ไว้ใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องทำให้มันดูเด่นก่อนฮะเด่นเป็นสง่าอะไรอย่างงี้ นี่วางไว้ครับแล้วก็ นะครับวางไว้อย่างงี้ฮะนี่คันนี้ครับผม มันจะไปไกลถึงไหนวะ35บล็อก protect เพชรนะครับผมมันก็จะกว้าง35บล็อกนะครับผมนะฮะ นี่เข้าสู่พื้นที่ของ Rivth28 แล้ว ออกยังวะออกยังโอเคอันนี้ออกแล้วนะฮะ สุดตรงไหนไม่รู้อันนี้ ทำไมเวลาเข้ามันไม่ขึ้นวะอ่ะนี่ขึ้นแล้วฮะ อันนี้โอเค มันจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้ฮะ นี่เราก็จะวางนี้ไว้ครับ นี่ฮะนี่เป็นไงเป็นไงโอเคเราก็จะวางไว้ประมาณนี้นะฮะหาให้รู้ว่าสุดเขตอยู่นี่นะสุดเขตตะเลดเป็ดอะไรเงี้ย โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะการไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มสร้างกันเลยฮะ คืนนึงก็ต้องวางไว้ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ดีปะวะ ตรงนี้ก็ได้ ลองวางไว้ตรงนี้ครับผมมันจะถึงนั่นเปล่านะ เราลองเทสดูก่อนครับผม มันจะออกเคครับ โอเคไม่ออกไม่น่าจะออกนะผมว่า โอเคไม่ออกแล้วเว้ยเยี่ยมโอเคมันเช็คได้นี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม เช็คได้ครับอ๋อ โอเคได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยครับผมโอเคไปกันเลยฮะ เอาละครับผมก็เสร็จกันแล้วฮะกับบ้านริวจีเฮดเอาเดี๋ยวทำไมมีซอมบี้เดี๋ยว มีซอมบี้ด้วยวะเนี่ยเดี๋ยวเอาเราใส่ชุดก่อนนะฮะ วันนี้ซอมบี้ หวัดดีพวก หวัดดีเอาทำไมอ้าวตกเหรอทำไมครับผม เอ้ยไม่ได้ตกแล้วครับผมมันตกมาแล้วฮะ อะไรเมอซอมบี้ตายไปนะครับผมโอเคก็บ้านผมนี้เปิดตัว อุ้ย อย่ามาอย่าแหยมไม่ใช่แหยมยโสธรอย่าแหยมนะครับผมโอเคก็บ้านผมนี่เปิดตัวมาโคตรดีเลยฮะนี่ครับถ้าเกิดคนที่ตั้งใจดูก็จะรู้ว่าผมว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ด้านล่างนะฮะเอ้ยทำไม โอเคนะฮะบ้านผมอยู่ด้านล่างนี่ฮะซึ่งเราจะไม่ขุดลงไปเด็ดขาดนะฮะถ้างั้นน้ำจะแตกลงไปทันทีเนี่ยโอเคก็วิธีการเข้าก็ถ้าเกิดคนไม่ค่อยสังเกตบ้านผมอะไรมากนะฮะก็จะไม่เห็นอะไรเลยแต่ว่าถ้าเกิดสังเกตก็จะเห็นตรงนี้ครับนี่ อ้าวเดี๋ยวรถหายไปไหนวะ แป๊บนึงเดี๋ยวเสกรถก่อนนะฮะเอาเราได้รถมาแล้วครับผมนะฮะก็นี่เลยครับผมนี่ฮะขึ้นไปนั่งครับผมเอาขึ้นไปนั่งโอเคได้ละกดปุ่มครับมันก็จะแว้นมาที่ห้องเรานะฮะนี่ขนาดบ้านเราเนี่ยนี่สรุปเป็นบ้านหรือห้องเนี่ยก็ทำแบบลวกๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามากเนาะ โอ้โหท่าดีทีเหลว ครับก็สามารถขุดกันให้น้ำแตกลงมาก็ได้นะครับว่ายน้ำเล่นอะไรอย่างงี้แบบว่าสาวๆมาห้องเราก็มาคอยส่องดูสาวๆเอาก็ได้นะครับโอเคก็สำหรับ part นี้ผมไม่มีอะไรแล้วผมขอไปน้ำแตกเอ้ยขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีฮะไปแล้วฮะอี